สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ พี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ในต่างแดนหรือว่าจะอยู่ในเมืองไทย นะครับ ผมมา ใช้ช่วงเวลาสั้นๆในการขับรถไปทำงานนะครับ ประมาณ สิบห้า นาที นะครับ รายงานข่าวด่วนๆนะครับ เมื่อเช้านะครับ เหตุเกิดเมื่อ เจ็ดโมง เจ็ดโมงเช้านะครับ เจ็ดโมงเช้า ตอนแรกเราก็ลุ้นจะตีห้านะครับ มันจะเกิดอะไรไหม เพราะว่าตอนเช้านะครับ อ่า กัมพูชาก็ระดมยิงฐานไทยนะครับ ยิงฐานไทยในพื้นที่ ช่องบกกับช่องอานม้านะครับ อ่า เอ่อ ฐานไทยนะครับ มีพี่น้อง นะครับ พี่น้องทหารไทยนะครับ พี่น้องทหารไทย อ่า เสียชีวิตไปหนึ่งรายนะครับ เสียชีวิตหนึ่งราย แล้วก็บาดเจ็บนะครับ สี่รายนะครับ อ่า เป็นการยิงปืนใหญ่เข้ามาในฐานนะครับ ในฐาน นะ อ่า เหตุมัน สิ่งบอกเหตุมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ คือมันระดม ระดมคน ระดมคนเข้าไปใน เอ่อ พื้นที่ช่องบกนะครับ อ่า หลายร้อยคนนะครับ หลายร้อยคน แล้วก็อานม้านะครับ อานม้าซึ่ง เอ่อ มันเป็นจุดที่ ที่มันอยู่ประชิดกันนะครับ แล้วก็ เอ่อ คาดว่าเขมรมันจะ มันจะเอาคืนตรงที่เราไปกวาดล้างนะครับ ทางฝ่ายเราก็มีการตอบโต้นะครับ มีการตอบโต้นะครับ มีการตอบโต้ในพื้นที่อานม้านะครับ จากสายข่าวที่เรา ตรวจสอบแล้วว่าไอ้คาสิโนร้างนะครับ ตรงคาสิโนร้าง ตรงคาสิโนร้างนะครับ เป็นพื้นที่ รวมพล ทางทหารนะครับ ทหารเข้าไปใช้ ตรงช่องอานม้า ช่องบก ช่องบก ช่องบกหรืออานม้า ตรงนั้นมันจะมีคาสิโนอยู่นะครับ เดี๋ยวขอตรวจสอบอีกทีหนึ่งนะครับ ฝ่ายไทยก็ใช้ เอฟ สิบหก นะครับ เอฟ สิบหก อ่า บินแล้วตั้งแต่เช้านะครับ บินแล้วนะครับ บินไปถล่ม อ่า หย่อนไปแปด แปดลูกนะครับ แปดลูก นะ อ่า ที่ตึกคาสิโนนั้น ส่วน อ่า ทางกันทะลักนะครับ ทางกันทะลักก็มีการยิงตอบโต้กันนะครับ ยิงตอบโต้กันนะ โดยใช้ปืนใหญ่นะครับ ใช้ปืนใหญ่ นะ มียิงยิงตอบโต้ อ่า การเปิดการสู้รบกันนี้ก็ค่อนข้างจะกว้างอยู่นะครับ เหมือนเดิมนะครับอ่า ตาควายนะครับ ตาควายเป็นอีกจุดหนึ่งที่มีการยิงนะครับ ที่มีการยิง ตอนนี้มีอยู่สี่จุดนะครับ ที่ที่มีการยิงนะครับ <coughs> ก็คือเอ่อ ตรงพื้นที่ อาณาบริเวณเขาวิหารนะครับ รอบๆเขาวิหารก็จะ ค่อนข้างจะอ่า มีจุด จุดสำคัญหลายๆจุดนะครับ นะครับอ่าทั้งซ้ายทั้งขวานะครับอ่า ทางขวาเป็นภูมะเขือ ทางซ้ายเป็นภูผีนะครับ อ่า ตอนนี้ นะครับ คิดว่า คิดว่าคงจะ คงจะหยุดยากนะครับ ตอนนี้คิดว่าคงจะหยุดยากนะครับ อ่านะครับ คุณอามิสิรินะครับ มาตอนเช้านะครับ บอกว่าทางตราดยัง ปกติอ่า <laughs> ทางตราดปกติไหม ทางตราดยังอยู่นะครับ ยังยังอยู่นะครับอ่ามีการเตรียมกำลังทั้งคืนนะครับ อ่า มีการเตรียมกำลังอยู่นะครับ ก็ ก็คิดว่าถ้าเปิดก็คงจะเปิดหมดนะครับ เปิดหมด นะครับ แม้กระทั่งตรงสระแก้วก็อาจจะมีการดำเนินการนะครับ คือคือดูจากสถานการณ์นะครับ จริง ๆนะครับ เมื่อเช้าทางกองทัพอากาศก็ออกแถลงการณ์นะครับ ออกแถลงการณ์ ทหารอากาศก็จะ เน้นนะครับ เน้นที่ตั้งทหารนะครับ ที่ตั้งทหาร อย่างเขมร จะมาอ้างว่าเป็นตึกคาสิโนอะไรก็ช่าง เพราะว่า เขาได้ดัดแปลงเป็นที่ตั้งทหารนะครับ เหมือนกับที่ตราดนะครับที่ธรรมดาก็เอาทหารเอาหน่วยโดรนเข้าไปอยู่อย่างเงี้ย นะครับ มันก็มีสิทธิ์ถูกถล่มนะครับ มีสิทธิ์ถูกถล่มเหมือนกันนะครับ อ่า ซึ่งเอ่อ ทางเขมรเองก็พยายามยั่วยุนะครับอ่า อย่าไปฟังเจมารีนะครับ เจเจมารีก็ออกมา สไตล์เดิมนะครับ ไม่มีเปลี่ยนแปลงนะครับ บอกว่าไทยถล่มเข้าไปเขมรมีการโต้ตอบ ไม่มีการโต้ตอบว่าคงจะไม่มีทหารตายนะครับ ตอนนี้ของเราเสียชีวิตไปหนึ่งนาย แล้วก็ เอ่อบาดเจ็บสี่นะครับอืม ตอนนี้อ่าคงมันก็ต้องเอาคืนนะ มันเอาคืนนะ พวกนี้ นะครับ มันขนเข้ามานะครับ ขนเข้ามา ขนเข้ามานะครับ อืม มันอาจจะอุ่นใจนะครับ อาจจะอุ่นใจอ่า มีหลุมมีเบิร์มอยู่ นะครับ เราก็ถล่มเวลามันไม่เข้าหลุมมันนะ <laughs> เวลามันไม่เข้าหลุมนะนะครับ ได้ยินตั้งแต่ตีห้าใช่ไหมครับ อยู่กันทะลักนะครับเสียงระเบิดตั้งแต่ตีห้านะครับ เดี๋ยวตรวจสอบไปทางน้องชายอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าที่น้องชายอยู่ก็มี มีปืนใหญ่อยู่นะครับมีปืนใหญ่อยู่ มีปืนใหญ่อยู่ หนึ่งกองร้อยนะครับหนึ่งกองร้อยนะครับที่นั่น ก็อยู่กับทหารปืนใหญ่นะครับ <laughs> น้องชายก็เป็นทหารเก่านะครับ น้องชายเป็นทหารม้าเก่าก่อนที่จะลาออกไป ทำงานเป็นนิติกรอบต ตอนนี้ก็ลาออกจาก ข้าราชการแล้วนะ มาทำสวนทุเรียนอยู่กันทรลักษ์ นะครับ ลาออกจากข้าราชการแล้วเป็นอิสระแล้วแต่ก็ยัง คุกคีอยู่กับทหารนะเพราะทหารก็มาตั้ง ตั้งปืนอยู่นั่น นะครับ มีอะไรก็ช่วยเหลือกันนะครับ คนไทยนะคนไทย อ่า นึกว่าข่าวปั่นกันเล่น จริงๆแล้วมัน มันยิงกันจริงนะครับยิงกันตั้งเอ่อมีเสียงปืน มีเสียงปืนเรื่อยมาตั้งแต่นู่นแหละบ่ายสองเมื่อวานนี่แหละนะครับอ่า แต่ก็มีอยู่ในพักหนึ่งนะครับกลางคืนก็มาเงียบนะครับ แนวรบจริงๆอ่ะมันก็จะอย่างเงี้ยอ่า ตีห้านะครับถ้าไม่ห้าทุ่มก็ตีห้า ผ่านห้าทุ่มมาได้ก็คือตีห้านะครับอ่า นะ ตอนนี้โรงพยาบาลที่อำเภอต่างๆที่ติดแนวชายแดนนะครับก็ ก็มีการย้ายนะครับ ย้ายพื้นที่การรักษาพยาบาลจำเป็นมาอยู่ที่รพสตที่มันห่างลึกเข้ามานะครับ อย่างกันทรลักษ์เนี่ยก็น่าจะใช้แถวนนคูนแถวอะไรนะอุบล นะครับ ย้ายทั้งหมดเลยนะครับสี่อำเภอนะครับตั้งแต่อำเภอนาจรวยอำเภอน้ำยืนนะครับ นาจรวยน้ำยืนน้ำขุ่นกันทรลักษ์นะครับอ่า อ่าแล้วก็ไปเอ่อ ทางสุรินทร์นะครับ อ่าแต่ทางสุรินทร์ยังไม่ยังไม่ทราบข่าวว่าปิดหรือยังนะครับแต่ว่าโรงพยาบาลใหญ่ๆประจำอำเภอนะครับกันทรลักษ์น้ำยืนนะครับ อ่าตอนนี้ก็ปิดให้บริการแล้วนะครับก็คือ คือคือเขาปิดให้บริการในโรงพยาบาลนะครับแต่ว่าเขาย้าย ย้ายการรักษาพยาบาลไปอยู่ที่อ่า รพสตบ้างไปอยู่ที่อำเภอ อื่นบ้างนะครับ นะครับ ก็ก็ไม่ได้หยุดงานนะครับ เพียงแต่ย้ายพื้นที่ให้บริการนะครับ ย้ายพื้นที่ให้บริการนะครับ การโรงพยาบาลกันทรลักษ์มันก็เสี่ยงนะ ครั้งที่แล้วมันก็ตกใกล้ๆนะครับ ตกใกล้ๆเอ่อตรงพื้นที่ปั๊มน้ำมันมันก็อยู่ อยู่หลังโรงพยาบาลนะครับ อยู่หลังโรงพยาบาลไม่กี่กิโลนะครับอืมอ่าตรงที่เราเสียชีวิตอ่ะเอ่อคาดว่ามันเอ่อใช้นะครับ ใช้ปืนใหญ่ถล่มนะครับ ฐานของเรานะครับ ฐานคือ คือเราต้องอยู่ในที่มั่นนะครับ อยู่ในที่มั่นแข็งแรงนะครับเอ่อบางทีเอ่อถ้าเกิดเราออกไปข้างนอกเนี่ย อันตรายนะครับ ภาวะสงครามเนี่ย ให้เขาใช้ปืนใหญ่ใช้จรวดใช้เอ่อใช้หน่วยมือยาวๆนะครับ ใช้เครื่องบินนะถล่มไปก่อนนะครับ ส่วนในที่มั่นเราก็ต้องเอ่อพยายามนะครับ เข้าที่มั่นไว้นะครับ ในการรบเพราะว่าช่วงที่ผมออกสงครามนะครับเออมันจะออกมาอะไรไม่ได้นะครับ ยกเว้น <laughs> ยกเว้นบางทีมันเข้าส้วมอย่างเงี้ยนะเอ่อการเฝ้าระมัดระวังนะครับ ยามก็ต้องอยู่ในป้อมยามนะครับ อยู่ในบล็อกเอ่อในที่มั่นแข็งแรงนะครับ จะสังเกตเห็นเขมรเนี่ยมันทำกันเยอะมากนะครับ มันทำแข็งแรง มันทำแม้กระทั่งหลุมขุด มันเตรียมการรบมาตลอดสองเดือนนะครับ ผมคงต้องได้เอาปี๊บมาคลุมหัวแล้วแหละ <laughs> นะ <laughs> เอาปี๊บมาคลุมหัวแล้วแหละคาดการผิดนะ เพราะว่าผมผมคิดว่ามันจะไม่มีการสู้รบนะครับ ไม่มีการสู้รบ แต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยมันโอ้โห มันขยับเข้ามาเยอะเหลือเกินนะครับ ทั้งรถถังทั้งปืนใหญ่นะ โชว์กันเป็นว่าเล่นนะครับ เดี๋ยวนี้เขามีปืนใหญ่อัตราจรนะครับเขมรเขามีปืนใหญ่อัตราจรเขาเลยฮึกเหิมนะครับฮึกเหิมนะครับปืนใหญ่ที่ติดบนรถอ่ะนะ คิดว่าจะต่อกรกับไทยได้อย่างเงี้ยนะครับ แต่คงจะไม่กล้าใช้อาวุธหนัก อย่าง พี เอช แอล ศูนย์สาม นะครับ แต่ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด อ่ะผมว่ามันใช้แน่นะครับ คิดว่ามันยังเหลือเยอะอยู่นะครับ คิดว่ามันยังเหลือเยอะอยู่ อาจจะหลัก หลักสี่สิบนะครับ หลักสี่สิบนะเอามาพันนะกระสุนนะกระสุนอ่าอ่าตัวรถอ่ะมันอาจจะเหลือเยอะอยู่แล้วแหละ แต่พูดถึงอัมพันธ์ที่จะมาต่อสู้กับเรานะครับ อะไรก็เกิดขึ้นนะครับคุณอามี่นะครับ บอกว่าอะไรก็เกิดขึ้น ลูกยาวลงนี่ครับเนี่ยนะมันการรบนะครับ คือช่วงเช้าๆนะครับ ตีห้าถึงเจ็ดโมงเช้าเนี่ยมันเป็นช่วงว่ามันมันโพเพลเนี่ยแล้วก็ กำลังตื่นกำลังอันนี้นะครับ คือต้องระมัดระวังให้ดีนะครับ ส่วนมากอ่ะการรบของเขมรแดงเนี่ย มันจะทำสามเวลานะครับมันจะทำสามเวลาเวลาทานข้าวนะ ถ้าเป็นกลางวันนะเวลาทานข้าวจำไว้เลย นะครับ เช้าเที่ยงเย็นนะครับอืม ผมอยู่กับ กับสนามรบมันมาตั้งแต่สมัยปีสามหนึ่งสามสองอ่ะ อืมเช้าเที่ยงเย็นนะครับ นะ เป็นเวลาที่เขาเขาบอกว่า ทหารผ่อนคลายอ่ะ เที่ยงก็กินข้าวอย่างเงี้ย นะ ปกติเย็นเนี่ย ช่วงเย็นเนี่ย เราจะประจำแนวเราจะ อะไรกันก็ ทุ่มหนึ่งอะไรเงี้ยหกโมงเย็นถึงทุ่มหนึ่งเออมันก็จะมาล่อกันสี่โมงเย็นห้าโมงเย็นนะ เออช่วงผ่อนคลายนะครับ ช่วงหาข้าวกินนะครับ <laughs> นะ ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับทหารชายแดนก็ต้องเตรียมเตรียมตัวนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับ ทางผมเองก็คงจะ อ่า ทางตราดเนี่ยเราเติมกำลังเต็ม เต็มแล้วนะครับเต็มเต็มอยู่นะครับเต็มไม่ต้องห่วงนะครับทางนี้แต่ว่ามันจะมีปัญหาแค่ว่าทางทางเมืองตราดเนี่ยเราอยู่เราอยู่ต่ำกว่า นะครับ ไปเยอะมากก็เป็นเป้าใช่ไหมครับเป็นเป้ามันต้องใช้หน่วยเคลื่อนที่เร็วนะครับอ่าใช้หน่วยเคลื่อนที่เร็วอ่า อยู่บนรถเกาะสามารถที่จะวิ่ง เข้าไปได้หกสิบกิโลเมตรนะ ในเวลา อันรวดเร็ว สองสาม ชั่วโมงคือคือไม่ต้อง ไม่จำเป็นต้องไปเป็นเป้าหน้าแนวก็ได้นะครับ เพราะปัจจุบันเนี่ยส่วนมากเราจะเอ่อเราจะอยู่เป็นทหารราบยานเกราะนะครับ จะใช้รถเกราะเป็นหลักนะครับ มีการใช้รถเกราะเป็นหลัก ก็ ตรงตาควายนะครับตรงตาควายก็มี นะครับ มีเสียงระเบิดมีเสียงการสู้รบนะครับ แต่ว่าที่ต่อเนื่องยาวนานตอนนี้ จะอยู่ที่กันทะลักนะครับอยู่ที่กันทะลัก อ่าอยู่ที่กันทะลัก อยู่เอ่อบริเวณพื้นที่ด้านหน้าเนินผีนะครับเอ้ยไม่ใช่ด้านหน้า เขาวิหารนะครับ ตั้งแต่ ทางหน้า ผามอยแดงภูมะเขือไป ตามมาเรียพลานหินนะครับช่วงนี้ เป้าหมายของกันทรลักษ์เนี่ยก็คือ ช่องตาเท่านะครับ มาปราสาทดนตวนนะครับ ตรงนี้แล้วก็เอ่อภูผีที่เขาเขาเขาจะเอาคืนเพราะว่าเอ่อเราเรายึดเข้ามาเยอะนะครับภูผีกับสัตตสมนะครับ เรายึดเข้าไปเยอะนะครับ เสร็จแล้วก็ เป้าหมายหลักๆก็คือภูมะเขือนะครับภูมะเขือ ซึ่งมันจะมีทางขึ้นนะทางทางทางที่ลาดอยู่ทางอ่าถ้าเข้าทางทางห้วยนะครับ ทางห้วยตามาเลยตามาเรียนะครับอืมทางฝั่งตามาเรียเนี่ยก็คือเขมรยึดเบ็ดเสร็จมามาเป็นสิบปีแล้วนะอ่านะครับ ถึงแม้ว่ามันอ่าภาพมันจะอยู่ในแผ่นดินไทยนะครับอ่าภาพในแผนที่ไทยนะครับ แต่ว่าไอ้แผนที่ฝรั่งเศสเนี่ยอ่าแผนที่ฝรั่งเศสเนี่ยมันเป็นของกัมพูชานะครับอืมคือคือถ้ารบต้องต้องรบให้ถึงขั้นมีการยึดพื้นที่เบ็ดเสร็จนะครับ แล้วก็บังคับทำ เอ็ม โอ ยู ใหม่นะครับการทำ เอ็ม โอ ยู ใหม่เพื่ออะไรเพื่อที่จะแบ่งเขตแดนให้ชัดเจนนะต้องต้องต้องรบให้แบ่งเขตแดนให้ชัดเจนนะครับ คือเป็นนะการสู้รบครั้งนี้นะอย่าอย่าไปยอมหยุดนะ ถ้าถ้า ถ้าเราอยู่ในลักษณะที่ได้เปรียบเนี่ย อย่าไปหยุดนะครับ ได้เปรียบก็ต้องได้เปรียบให้ถึงที่สุดนะครับอ่าเอาให้มันหมอบนะครับอ่าถ้ามันไม่หมอบแล้วมันก็เป็นอย่างเงี้ยนะครับ เป็นอย่างนี้ต่อๆไปนะครับ หรือว่าอาจจะเจาะถึงขั้นผู้นำหน่วยระดับสูงเลยนะครับ แม้แต่พนมเปญนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้นำระดับฮุนเซนฮุนมาเนตเนี่ยนะครับ ต้องอยู่ด้วยความระมัดระวังแล้วตอนนี้นะไอ้ผู้ที่บัญชาการได้นะนะนะพวกนี้นะครับ คือคือมันส่อที่จะเกิดเหตุมานานแล้ว มันส่อที่จะเกิดเหตุมานานแล้วแต่ แต่ผมไม่คิดว่ามันจะเอ่อมันจะ มันจะยิงนะครับเพราะดูศักยภาพของมันแล้วคือลักษณะมันขู่มากกว่า เสร็จแล้วมันก็จะพยายามเปิดให้เราเปิดนะครับ แต่ถ้าเราเปิดแล้วอย่าหยุดนะครับ ถ้าหยุดหยุดเนี่ยเข้าทางมันเลย นะ ถ้าวันนี้หยุดหรือพรุ่งนี้หยุดเนี่ยเข้าทางเขมรนะครับ อ่าอย่างนี้ก็อย่างยายมาลีออกมาบอกว่า เชิญชวน นานาชาตินะครับเรียกร้องอ่า เรียกเรียกร้องอ่านานาชาติอ่าเชิญชวนนานาชาติประณาม คนไทยนะครับประณาม ประเทศไทยที่ ใช้อาวุธหนักถล่ม มันก็การสู้รบก็มันก็ต้องถล่มทั้งสองฝ่ายแหละ เป็นไปไม่ได้ที่ คุณจะอยู่เฉยๆ ใช่ไหม เป็นไปไม่ได้นะครับเป็นไปไม่ได้ที่พวกคุณจะอยู่เฉยๆ แล้วก็เป็นไปไม่ได้ นะครับ ที่เราจะ ตั้งใจถล่มคุณโดยที่คุณไม่ยิงก่อนอย่างเมื่อวานเนี่ยนะ ทหารไทยบาดเจ็บไปสองรายเนี่ยนะรายหนึ่งโชคดีที่โดนเสื้อเกราะ นะครับ แต่วันนี้ ต้อง เป็นเรื่องเศร้านะครับเป็นเรื่องเศร้านะครับ อ่า ช่องบกเนี่ยเป็นสมรภูมิที่มันยาวนานมากนะครับ กวาดได้กวาดไปนะครับตัวนี้ผมว่ามันต้องกวาดให้หมดเลยนะตรงนี้ ปูพรมให้หมดเสร็จแล้วก็ต้อง สั่งแพงไว้ก่อนนะครับ ตรงไหนที่คิดว่าเป็นของเราอ่ะ อย่างอื่นค่อยว่ากันทีหลังมันจะมาถล่มกำแพงก็ให้มันรู้ไป นะ อย่าไปฟังมันนะครับอย่าไปขอขออนุญาตสร้างกำแพงเนี่ยมันไม่ใช่นะ อืม ใช่นะครับคุณที เก้าเจ็ดเจ็ดต้องลบ ลบจนกว่าจะบังคับได้นะครับให้เราเป็นผู้บังคับอย่าให้มันเป็นผู้บังคับนะ มึงจะเจรจาต่อรองที่ไหน ถ้าคุณไปคุณก็ไม่ไม่ตกลงแค่นั้นแหละ หรือไม่ก็ยังยังไม่ไปนะครับ ยังไม่ไปนะครับ เอานะครับเพราะว่าชาวบ้านย้ายย้ายออกมาแล้วหลายแสนครอบครัวแล้วนะ ชาวบ้านเราเข้าที่ปลอดภัยแล้วนะครับ นะ ก็มา แจ้งข่าวพี่น้องกันแต่เช้านะครับ <laughs> แต่เช้านะครับวันนี้แต่เช้านะครับ อ่าเดี๋ยวคอยดูนะครับอ่า เดี๋ยวผมขึ้นที่ทำงานก่อนนะครับเพราะว่า มันนี่ต้องมีการเตรียมการเยอะแยะนะครับ ต้องมีการเตรียมการเยอะแยะแน่นอน นะครับ ก็เดี๋ยวอ่า ตอนเที่ยงนะครับ ตอนเที่ยงเดี๋ยวผมจะขึ้น เอาพื้นที่รายละเอียดที่มันเกิดเหตุปะทะ อ่า มาคุยกันนะครับ ทางทางสื่อกัมพูชาก็มีออกมานะครับ อ่า ถ่ายภาพถ่ายที่มันมี เอ่อ ควันกลุ่มควันขึ้นที่บ่อนคาสิโนตรงคาสิโนร้างนะครับ ที่กัมพูชาใช้เป็นฐานปฏิบัติการ นะครับ เราทราบข่าวว่าเป็นฐานบินโดรนนะครับ เป็นฐานบินโดรน นะ ตอนนี้ก็กำลังฮิตในเรื่องโดรนนะครับ อันนี้ทหารก็ต้องระมัดระวังนะครับ ตรงไหนที่มัน มันติดตาข่ายแล้ว เราก็ใช้ปืนใหญ่นะครับ อ่า ไล่ ไล่ให้มันเป็นพื้นที่ไป นะครับ เดี๋ยวก่อนก่อนจะลงนะครับ ก่อนจะลง อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวผมตรวจสอบทางน้องชายก่อนนะ อยู่ในพื้นที่นะครับ น้องชายอยู่ในพื้นที่กันทรลักษ์ อ่า พี่เขยนี่อยู่ใกล้กว่านะครับ แต่มันไม่ใช่เส้นทางนะครับ คือทิศทางการยิงมันอยู่คนละทิศทางนะครับ อ่า หมู่บ้านที่อันตรายที่สุดก็คือ เอ่อ บ้านโศกขำป้อม บ้านโนนสำราญนะครับ ตรงนั้นจะเป็น เอ่อ จุด จุดลงที่ อ่า ที่ทางกระสุน อ่า ที่ทางกระสุนปืนใหญ่เวลามันยิงข้ามมาผามอยแดง หรือว่า ช่องตาเท่านะครับ มันจะ ข้ามมาหล่น อ่า โศกคำป้อมกับ อ่า โศกคำป้อมมันจะอยู่ข้างๆนะครับ ข้างๆ เอ่อ ข้างๆภูมิสลอนนะครับ ภู ภูมิสลอนมันก็เป็น อ่า ตำบลหลักอีกตำบลหนึ่งที่มัน อ่า มันเป็นจุดตกของกระสุนนะครับ ถ้าเป็นกระสุนปืนใหญ่อะ หางมันจะมาลงตรงนั้น อ่า เพราะว่าระยะยิงปืนใหญ่เนี่ยส่วนมาก อ่า ตั้งแต่ ร้อยห้า ขึ้นไปเนี่ยมันจะ อ่า มันจะตก ประมาณ สิบกว่ากิโลนะครับ อ่า สิบหกกิโลถึงยี่สิบกิโลนะครับ อ่า ถ้า อ่า อัตราจรของมันเหมือนกัน อืม การยิงปืนใหญ่ก็จะอยู่ห่าง ห่างจากแนวชายแดนไปประมาณ สามสี่ กิโล ห้ากิโลนะครับ สามสี่ห้ากิโล ส่วนรถถัง เราไม่กลัวนะครับ รถถังมันเป็นปืนยิงตรงนะครับ มึงโผล่ขึ้นมาก็เจอรถถังไทยอยู่แล้วนะครับ อ่า โผล่ขึ้นมาต้องเจอรถถังไทยอยู่แล้ว รถถังไทย อันตรายกว่า นะ <coughs> เราก็อยู่ในที่มั่นของเรานะครับ โดยเฉพาะทหารราบนะครับ เราต้องอยู่ในที่มั่นนะครับ อยู่ใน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 ที่มั่นนะครับ จนกว่าจะมีคำสั่งนะครับ เข้าไปกวาดล้างก็คือต้องมีการปูพรมให้เรียบร้อยก่อน นะครับ ในปูพรมในที่นี่ก็หมายถึงว่า อ่าปืนใหญ่ระยะไกลแล้วก็ ปืนใหญ่ระยะไกลแล้วก็เครื่องบินครับปืนใหญ่ระยะไกลที่เราใช้มันก็จะยิงได้ประมาณสี่สิบกิโลนะครับ อ่าสี่สิบกิโลเนี่ยก็ตั้งลึกเข้ามานะครับ อ่าถ้าจะยิง แนวหน้าเขาวิหารก็สามารถที่จะลึกเข้ามาได้ถึงสามสิบกิโลยี่สิบกิโลนะครับ เพื่อความปลอดภัยของทหารปืนด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัยของทหารปืนใหญ่ของเราด้วยนะครับ เราต้องอยู่ลึกๆเข้ามานะครับ ตอนนี้ผมก็ ถึงที่ทำงานแล้วนะครับ ก็ ขออนุญาตก่อนนะครับเดี๋ยว ค่อยเจอกันอีกทีหนึ่งก็คือ ช่วงช่วงเที่ยงนะครับ ช่วงเที่ยงวันนะครับ ช่วงเที่ยงวันนะครับก็จะมา มาขึ้นอีกทีหนึ่งมาดูสรุปวันนี้ต้องมีการ คิดว่าคงจะมีการ สู้รบนะครับสู้รบกันทั้งวันนะครับวันนี้ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ นะครับการรบครั้งนี้ต้องเอาให้จบ เอาให้จบที่นี้ก็คือว่า ต้องจัดหนักให้ให้เราอยู่เป็นผู้ที่ถือไพ่เหนือกว่านะครับ ถ้าเขมรไปขอเจรจาเนี่ย ถ้าเราไปยอมเจรจาแสดงว่า เราเพียงพล้ำ นะครับในด้านการทูตเราก็อย่าเพียงพล้ำนะครับ ถ้าจะเจรจาจริงๆมันต้องเอาให้ ให้แล้วก็มีอำนาจต่อรองนะครับ ช่วงเช้าผมขอลงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันตอนช่วงเที่ยงนะครับ สวัสดีครับผมเดี๋ยวเข้าที่ทำงานก่อนครับสวัสดีครับ